โอ้ my god
โอ้
เอ้
bedrock เลยพี่
ยเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วแต่ว่า โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูการขุดบล็อกนะฮะภายในเกม Minecraft ในรูปแบบใหม่กัน ซึ่งวันนี้นะครับเรามีน้องกิจคิงเนอร์ comeback กลับมาภายในช่องเราไปที่เรียบร้อยแล้ว
เย่
หลังจากที่กูอัดคลิปอยู่คนเดียวอย่างยาวนาน <laughs> อุ้ยแหลกแหลกแหลก
เย่เย่ เออผมรู้ว่าพี่เหงา ผมเลยมาด้วย
ใช่ฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้นะฮะเราไปเริ่มปฏิบัติการของเรากันเลยดีกว่า let's go ไปกิจไปอย่างแรกเลยนะกิจนะคือเราจะต้องมาหาของภายในหมู่บ้านโง่ๆนี้ก่อนนะกิจนะเข้าใจไหมเพราะว่าภายในหมู่บ้านนี้เนี่ยใช่อันนี้น่าจะขุดได้แล้วนะฮะคุณผู้ชมโอ้
ไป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  โอ้ขึ้นเลยใช่ไหมพี่
shit
โอ้โห
โอ้ oh my god
คูณเก้าเอาคูณสามนี่นะเป็นแบบ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น5คูณ5นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมจะสังเกตเจ้าตัว cube size อยู่ด้านล่างนะฮะ ซึ่งเจ้าตัว cube size เนี่ยนะมันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเวลาที่คุณผู้ชมขุดไป1ครั้งนะฮะ มันก็จะทำการคูณไป1ครั้งกันนั่นเอง้นะฮะ
โอ
และกิจมึงรู้สภาพดูถ้าเกิดเราจบคลิปนี้เนี่ยเราอาจจะขุดไปถึงประมาณแบบ50คูณ50อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคิด
คงอย่างนั้นนะพี่
<laughs> มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นไปได้นะพี่ว่าแม่ง
ย้อยย้อยย้อย พี่หลัง
ไหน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 มีของให้พี่เหรอไหนดูซิเอ้ยแจ๋วโอ้โห
หลัง พี่อย่างละอันเลยพี่
โอ้โหโคตรดี
เอาเหล็กไปสามอันพี่ครึ่งครึ่งครึ่ง
ไปถ้างั้นไปฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราสองคนนะฮะจะไปหาแลกกันภายในเกม Minecraft กันดีกว่านะไปกิจไปไหนดูซิว่าด้านเอ้ยโอ้โหมีถ้ำพอดีเลยว่ะกิจเอ้ยทำไมมันแหลกอะ
ครับ อุ้ย
<laughs> ทำไมมันแหลกจังวะ
รู้สึกแหลกๆนะ
ขวาร้ายซ้ายดีลงด้านนี้ไหมกิจมึงว่ามันจะมีเปล่าวะมีไหม มีเปล่าวะไหนลองเนี้มืดว่ะเฮ้ยแต่ของพี่แม่งไม่มืดว่ะมันน่าจะไม่มีว่ะกิจดูจากทรงแล้วถ้ำนี้มันเป็นถ้ำที่เล็กมากๆเลยนะกิจนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายถ้ำไปถ้ำอื่นกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้น่ะถึงขนาดที่เราจะไม่ใช้
มันมืดไปนิดนึง ไม่มี ใช่พี่
pickaxe กับคุณผู้ชมมันก็จะทำการคูณไปด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้น่ะเราใช้มือทุบข้าวสาลีนั่นเองใช่ไหมกิจ
ใช่พี่
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าเราสองคนต้องหาถ้ำให้เร็วที่สุดไม่มีแค่ถ้ำนี้ถ้ำเดียวเหรอวะหรือว่าจะมีถ้ำอื่นอีกเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่
<laughs> หรือว่าเราจะต้องลองผจญภัยกันสักหน่อยวะกิจ
พี่ดูบ้าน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 นะพี่นะ
เดี๋ยวไหนดูบ้านเดี๋ยว <laughs> What the fuck
หายไปเลย
Oh my god เฮ้ยลองทุบด้วย <laughs> เฮ้ยแม่งโอ้โหเฮ้ยตอนนี้เราไปคูณ7แล้วนะฮะคุณผู้ชม7คูณ7นี่ถือว่าใหญ่อยู่นะ7คูณ7อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณลงมาแล้ววะกิจ
คูณห้าเอง
เฮ้ย8คูณ8แล้วเนี่ยโอ้โห แล้วเกิดสมมติว่าเราเจอถ้ำนี่มันคงเป็นอะไรที่บอกว่า lucky มากๆเลยพี่ว่าเดี๋ยวเราจะลองไปด้านนู้นกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเผื่อด้านนู้นเนี่ยตรงทะเลทรายเนี่ยมันจะมีพื้นที่เพิ่มเติมให้เราเนี่ยสามารถที่จะลงไปผจญภัยกันได้นะฮะ
เจอแล้ว
เจอแล้วเอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมฮะ
เลวินด้วย
ผมบอกแล้วนะฮะเรามีน้องกิจคิงเนอร์นี่สบายหายห่วงนะฮะไหนดูซิโอ้
เลวินด้วยพี่
โคตรแจ๋วเลยไปกิจมา
ข้างล่างข้างล่างมีน้ำพี่
เราต้อง โอ้ my god โอ้ยโคตรสูงอ่ะพี่กิตถ้าเกิดสมมุติเราลงไปรอบนี้นี่เราจะขุดไปถึง bedrock ได้เลยนะเว้ยรอบนี้จริงป่ะ
ใช่พี่
นี่ โอเคคุณผู้ชมฮะมาเดี๋ยวเราไหนกิตลองขุด
แร่ เจอแร่แล้ว
เหล็กดูซิว่าเป็นยังไง
โอ้โห
นี่ไป8คูณ8แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเอ้ยมีด้านบนว่ะมีด้านบนเดี๋ยวกันนะถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขึ้นมาด้านบนดูซิคุณผู้ชมว่าด้านบนนี้จะมีอะไรโอ้โห9คูณ9แล้วว่ะเอาจริงเรารู้สึกว่าขนาดแค่9คูณ9ขนาดนี้นะมันก็เริ่มแหลกนะเว้ยกิจมึงนึกสภาพดูว่าถ้าเกิดมันไปถึงประมาณแบบ20คูณ20เนี่ยมันจะ
ผม6 คูณ6พี่ พี่
hardcore มากขนาดไหนนะฮะ
ผมว่าแหลกกันไปนะ
สมมติว่าเราอยากได้ coal น้อยๆ1บล็อก
โอ้ โห
อยากได้ coal น้อยๆ1บล็อกว่ะกิจมันหายไปทั้งเวิร์งเลย
โอ้โห
Oh my god อ้าว
โอ้
shit Oh my god
โอ้มัน แหลกนะพี่
โอ้ อุ้ยเอาเรื่องว่ะ
พี่คิดว่าเราจะเจอเพชรไหมพี่
เอาถ้าเกิดมันขุดแล้ว area ใหญ่ขนาดนี้นะผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่มันจะ
หนึ่งชั้งพอดีเลยนะพี่นะ
ใช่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 พี่ว่ามันอาจจะเจอก็เป็นไปได้นะกิจนะเข้าใจไหมเดี๋ยวก่อนนะครับ
ต้องโอ้
นี่ไงเราเจอเหล็กแล้วคุณผู้ชมอุ้ย shit มึงไม่เก็บเหล็ก
ไม่ใช่เหล็กกับพี่ทอง
ทองเออว่ะอุ้ยโอ้
โอ้โห
my god oh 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 my god อุ้ยเจอถ้ำดีด้วยว่ะกิจโคตรโชคดีคุณผู้ชมอุดไปก่อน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 เฮ้ยแถวนี้ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราตกลงมานะครับผู้ชมอยู่ที่ชั้น
พี่ ว่าแล้วว่า
Y 20แล้วนะฮะชั้น Y 20นี่เราจะเจอ diamond ไหมวะกิจฮะหรือว่าเรายังไม่เจอวะ
อ่ายังอ่ะพี่จะต้องประมาณ
อ๋อยังไม่เจอนะ
Y 12 13ลงไปครับ
เอาอย่างนี้เอ้ยแต่ตรงนี้แม่งมี redstone ว่ะอ๋อ
โอ้พี่
Oh my god
โอ้
เอ้
bedrock แล้วพี่
ยเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วแต่ว่าเก็ต เดี๋ยวจะอุดยังไงวะเนี่ยจะอุดยังไงวะเดี๋ยวกัน
นี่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 เดี๋ยวแล้วพี่เดี๋ยวแล้ว
โอ้ my god oh my god oh my god โอ้โห
นี่ปักด้วยปักด้วยบูชาด้วย
เฮ้ยแต่ว่า
อุ้ยพี่จะตาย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 
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะบล็อกเคลียร์กันนะผู้ชมเคลียร์ก่อนนี่เมื่อสักครู่นี้นี่ไงเราเจอ diamond แล้ว ทำไมมันน่ากลัวขนาดนั้นวะกิจฮะหรือว่ามึงผิดพลาดเองวะกิจฮะโอเคผู้ชมตอนนี้นะเหมือนกับว่าพวกเราสองคนเนี่ยเจอ diamond ไปที่เรียบร้อยแล้วไอ้กิจพร้อมยังถ้าเกิดพี่ขุดบล็อกนี้กูคิดว่ามันต้องคูณไป16คูณ16แน่ๆเลยนะ
แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีลาวาข้างหลังโอ้
โอ้17ไป <laughs> อ้าวกิจ
ลวงโลกพี่ลวง เฮ้ยมัน
โอ้ my god
ขุดได้เหรอพี่
เฮ้ยเพิ่งอยากรู้อ่ะคุณผู้ชม โอ้ my god คือเพิ่งอยากรู้ว่ามันขุด bedrock ได้นะฮะคุณผู้ชมเรื่องนี้แสดงว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ในส่วนของ pickaxe เนี่ยคือมันก็จะขุดเป็น chunk ในรูปแบบนี้ใช่ไหมแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีในส่วนของพลั่วหรือว่ากิจฮะคือถ้าเกิดเรามีแค่พลั่วโง่ๆหนึ่งอันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมกิจหลังจากนั้นเราก็ทำการทุบดินหนึ่งชิ้นอะไรประมาณนี้นะมันน่าจะหายไปแบบยกเวิ้งเลยนะเว้ยกิจจริงปะ
ใช่พี่ เดี๋ยว
เรา
ผมลองคราฟให้พี่
ลองดูไหมเราลองทดสอบไหมเราลองทดสอบไหมฮะกิจฮะเราลองทดสอบไหมกิจนะ
เดี๋ยวผมคราฟให้พี่ไปนึง ได้ได้ได้โอ๊ย
เดี๋ยวโอ้ shit เฮ้ยยังได้อยู่คุณผู้ชมยังได้อยู่ยังได้อยู่ใช้คำว่ายังได้อยู่ไว้กิจ
ลืมไปว่า พี่
โอ้ โคตรแรกกับคุณผู้ชมโอ้โหถึงกับน้ำพุ่งกันเลยทีเดียวเดี๋ยวกันนะบล็อกน้ำก่อนบล็อกน้ำก่อนนี่แน่นี่แน่
นี่
easy
พี่พวก
ไหนไหนนะ ตอนนี้เราได้พวกสัมมนาคุณนะฮะจากน้องกิจคิงเนอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาตรงไหนดีวะกิจตรงนี้แล้วกันตรงนี้น
อู้
ี่ โอ้ ยก็น้ำท่วมไปกิจเดี๋ยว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 
น้ำท่วม
no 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 โอเคโอเค
เฮ้ยพี่คนสวยอะพี่
ได้อยู่ดิ ไหน เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำให้มันสวยมากกว่านี้นะน้องกิจคิงเนอร์เข้าใจไหมก็คือตรงนี้ไปสักหนึ่ง EA ว้าว
โอ้ โห
โอ้โห
เฮ้ยแต่พี่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยสวยจริง
เออก็ได้อยู่นะเนี่ยอย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันคูณไปเยอะๆแบบนี้คุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดสมมติว่าพวกเราสองคนเนี่ยไปอยู่ภูเขาสักลูกนึงอะไรอย่างเงี้ยมึงคิดว่ามันจะหายไหมมันมีความเป็นไปได้นะ
หมดหมดอ่ะหมดอ่ะ
มันจะแบบหมดไปทางเวิ้งเลยประมาณเนี้ยเข้าใจไหมกิจนี่เป็นอีกรอบหนึ่งโอ้ยรอบนี้ลงหนักว่ะกิจ
ว้า เรานี่หนักเรานี่หนักพี่เรานี่หนักหนักมาก
โอ้รอบนี้รอบนี้หนักเกินโอ้ยกิจอ้าว กูไม่อยู่แล้ว
โอ้พี่
เฮ้ยได้อยู่กิจได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไอ้พวกนี้มันโดนแสงไม่ได้แต่ว่าเราขุดลงมานี่เราเจอถ้ำเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
โคตรเท
Y 50เลยนะ
่ ใช่เหรอโอ้โหนี่เราผมคิดว่าเราน่าจะมาไกลกันมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม Y 50 โล
อีกสักรอบอ่ะอีกสักรอบ
อีกสักรอบหนึ่งโอเคมึงพร้อมที่จะตายแล้วใช่ไหมผมคิดว่าเราขุดรอบนี้เนี่ยมันน่าจะลงไปเยอะมากๆเลยนะฮะว้าว
ตอนนี้ Y 47อ่ะพี่ FPS เหลือหนึ่ง
shit
FPS เหลือหนึ่ง
โอ้โอ้ โอ้
โอ้
my god เอาจริงเลยนะว่ากิจถ้าเกิด what the fuck เอาจริงเลยนะว่ากิจถึงเราจะไม่ตายนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไงเราก็ต้องโดน
เออ
monster ฆ่าตายอยู่ดีนะฮะคุณผู้ชมนั่นคือสิ่งที่เราสองคนเนี่ยไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกันได้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอุ้ยทำไมนี่ลงมันลึกขนาดนี้เลยวะเนี่ยโอ้โห
ใช่พี่ ลึกมากพี่โหดูดิ้พี่
โอ my god มาแล้วไอ้กิจมาแล้ว
พี่มีน้ำพี่ อะไรอ้าว
เฮ้ยเอาว่ะบวกว่ะบวกว่ะบวกสักหน่อยนี่แน่นี่แน่เอ้ย GG ซี่ซึ่งตอนนี้นะคุณผู้ชมเราอยู่ชั้น
เออ
Y ที่36นะฮะถ้าเกิดสมมุติเราขุดอีกรอบนึงเนี่ยแสดงว่ามันต้องไป23ใช่ไหมแสดงว่ามันก็ยังไม่ถึง bedrock นะคุณผู้ชมแล้วเราสองคนเนี่ยน่าจะไม่ตกนะเว้ยพี่คิดว่าอย่างนั้นนะเว้ยกิจมึงคิดว่าไง
ใช่ เออแต่ผมคิดว่าความร้อนน่าจะค้างพี่
เฮ้ยแต่ว่านี่เรามาอยู่ตรงน้ำดีกว่าเว้ยกิจว่ายังไงเนี่ยแต่เวลาเราตกลงไปเนี่ยนะคือยังไงมันก็ยังมีน้ำช่วยเหลือเราอยู่เข้าใจปะกิจเอ้ยหรือว่าเราจะไปใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่ come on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  เราอยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมถึงมันจะขุดใต้น้ำช้าแต่ว่า
เออ
โอ้ my god เฮ้ยแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่ตายเว้ยคุณผู้ชมผมก็เราสองคนไม่ตายเว้ยกิจแต่ว่าค้างว่ะ
ค้าง ค้างพี่แต่มันค้าง
เฮ้ยได้อยู่
มันค้าง
ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมถึงมันจะค้างหน่อยๆแต่ว่าได้อยู่ตายปะ
เบล็อกเลยนี่เบล็อกเลยนี่หรือเปล่า
เอ้ยไม่ตายไม่ตายคุณผู้ชม
ไม่ตายแต่ค้างพี่
โอ้ my god โอ้โหคุณผู้ชม โอ้ my god
โอ้ทางทองพี่จะทำด้วยพี่ข้างล่าง
แต่ว่ามึงอย่าทะลึ่งขุดอีกนะถ้าเกิดขุดอีกนี่เราอาจจะตายกันแน่ๆเลยนะคุณผู้ชมเราไม่ได้ตายตกจากที่สูงนะคุณผู้ชมแต่ว่าคอมระเบิดตาย <laughs> มีความ
แหงอะคอมแหง
โอเคคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าการที่เรามี cube size ในรูปแบบนี้เนี่ยมันเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมด้านล่างเราเจออะไรเปล่าวะกิจเนี่ยลองดูดิเผื่อไม่เอ้ยเผื่อแถวนี้จะมีแบบ diamond ว่ะเอ้ยมีป่ะแถวนี้มี diamond ไหม
ไม่มีอะมีแต่ทองโอ้ยพี่ มาล่างมาล่างมันมีถ้ำต่อพี่
มีความเป็นไปได้นะฮะคุณผู้ชมที่แถวนี้อาจจะมี diamond อยู่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับภายในวันนี้พวกเราสองคนก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
เจอลาพิษ
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยนะฮะซึ่งวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับอ่ะไว้นี่ <laughs> รอบนี้ผมคิดว่าเราสองคน
อย่า โอ้โห
bedrock แน่ๆไอ้กิจ มึ <laughs> งเชื่อกูได้เลย
แน่ แน่
โอ้ my god เอ้ยเจอ diamond ว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยพี่เห็น diamond ไว้กิจแต่ว่าตอนนี้พวกเราสองคนตกโลกตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชม <laughs> โอเคก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ใช่พี่ โอ้